เจ Channel สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับใช้มือเดียวนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูพญานาคนะครับ ที่หน้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับเพื่อนๆไปดูกันเลยครับ ที่ใช้มือเดียวนะครับ ผมก็เนี่ยครับผมต้องอีกใช้มือถือกล้องครับผม เป็นพญานาคคู่นะครับผมแล้วก็มี ครับกุญชรนะครับผมกุญชรคู่นะครับผม มาเซลฟี่กันครับที่หน้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับตัวใหญ่มากเลยครับผมหางของพญานาคนะลงไปที่น้ำนะครับผมน้ำในเขื่อนเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ครับตัวใหญ่แล้วก็ยาวมากเลยครับผม มาดูหางครับผมหาง โอ้ครับผม โผล่ที่ น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เลยครับเพื่อนๆ มาดูน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้วยนะครับผม ตอนนี้น้ำก็ขึ้นมานะครับ50 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม อาคารระบายน้ำเราก็ไม่ได้ระบายน้ำนะครับช่วงนี้นะครับผม วันนี้ฝนเริ่มหยุดแล้วครับเพื่อนๆหางพญานาคแล้วลงมาถึงน้ำเลยนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับมาเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เจ Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Kick.